สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครู kruis channel อีกนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคใน กรณีเคสที่2นะครับเกี่ยวกับหลักอานนะครับเกี่ยวกับหลักอานที่มันเอาไม่ออกนะครับ กรณี ในครั้งแรกที่ผมนะครับ ผมสอนเทคนิคไปก็คือ มันขยับได้หลักอานมันขยับได้นะครับ ก็แต่มันดึงไม่ออกมันขยับได้นะแต่มันดึงไม่ออกแล้วก็แน่นมากครั้งนั้นผมใช้ แม่แรงรถยนต์นะครับเป็นตัวดันออกแล้วก็ค่อยๆโยกโยกออกนะครับแต่มาในเคสนี้นะครับหลักอาน ขยับไม่ได้ บิดยังไงก็ไม่ออกนะครับ ทีนี้ผมจะใช้เทคนิคขั้นตอนยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูและไปติดตามกันนะครับโอเคครับผมไปชมกันเลยดีกว่าทีนี้นะครับ บิดไม่ออกนะดูนะ เนี่ย กระแทกยังไงก็ไม่ออกนะครับ ถ้าในกรณีบิดไม่ออกแล้วเรายังฝืนนะครับ มันจะให้เฟรมตรงนี้คด เฟรมตรงนี้คด นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องใช้อีกวิธีหนึ่ง ก็คือ ตัดหลักอานนะครับ ตัดหลักอานออก แล้วก็ทำการผ่าเซาะร่องนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการตัดหลักอานออกเลยนะ ตัดวิธีการตัดนะครับก็ต้อง ตัดให้เหลือพื้นที่นะครับ ตัดให้เหลือพื้นที่ในการ บิดตัวนี้ออก โอเคครับผม ครับหลังจากที่เราทำการตัด ออกเรียบร้อยแล้วนะครับทีเนี้ย โหหลักอานค่อนข้าง หนามากเลยนะครับเราจะต้องทำการใช้ใบเลื่อยนะครับทำการตัดผ่า เข้าไปนะครับ แล้วก็กระเทาะอันนี้ออกอันนี้นะครับ คำนวณไว้นะครับแต่จะออกหรือไม่ออกยังไม่รู้นะครับ ผมเคยคิดนะครับที่จะไปจ้างโรงกลึงออกนะครับแต่โรงกลึงเขาบอกว่า มันกลึงยากเพราะตัวชิ้นเนี้ยมันจับยึดได้ลำบากมากแล้วมันก็จะสะบัดแล้วแถมมันสูงนะครับ การจับยึดมันก็ลำบากถ้ามันเป็นแบบสั้นๆน่ะมันก็ทำได้แต่อันเนี้ยมันยาว มันยึดยากใช้เครื่องมิลลิ่งยากนะครับตอนแรกผมกะไปให้เขาแบบว่ากลึงออกบางๆเลยแต่นี้ไปคุยกับเขาแล้วเขาบอกว่า ตอนนี้นะครับผมก็จะใช้ใบเลื่อยนะครับใบเลื่อยอันนี้ต้องใช้ยี่ห้อเกรดดีหน่อยนะครับ อันนี้ผมเลือกยี่ห้อ เนี่ยแซนเฟก น่าจะอ่านว่าแซนเฟกนะครับเมทัล มันน่าจะแข็งนะครับใบหนึ่งตกประมาณผมซื้อที่ร้านใบหนึ่ง50 บาทนะครับ เขาบอกว่าดีที่สุดเลยนะ ดีที่สุดเลยนะครับผมก็เอาผ้าพันปลาย ผ้าพันปลายนะครับแล้วผมก็ จะมาทำการค่อยๆเลื่อยลงไปนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลื่อยกันไปก่อนเลยดีกว่านะครับตอนนี้ค่อยๆเราต้องค่อยๆนะครับประคองใบมีดนะ ใบเลื่อยไม่ใช่ใบมีดค่อยๆประคองนะครับให้มันกินเป็นเส้นตรงนะครับ ค่อยๆกินนะครับแล้วเราก็ พอมันเข้าร่องเราก็ค่อยลงมือแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนะครับ แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับแรงขึ้นเรื่อยๆโอเค นะครับแล้วก็ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะครับ แล้วเราก็มาเริ่มอีกแผลหนึ่งนะครับแผลตรงนี้นะครับ ให้ระยะห่างกันสักประมาณเซนหนึ่งนะครับ ให้ระยะห่างกันสักประมาณเซนหนึ่งตอนที่มันอันเนี้ยเราต้องเอาประคองหน่อยครับประคองหน่อย ให้มันประคองเป็นร่องใบเลื่อยนะครับต้องประคองเป็นร่องใบเลื่อยไว้นะครับตรงนี้ ประคองไปเรื่อยนะครับแล้วเราก็ทำการ เอาเลยครับโซโล่เลยพอมันได้ร่องแล้วเราก็โซโล่เลยนะครับ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับ แต่ขั้นตอนนี้นะครับอย่าเลื่อยเพลินนะครับถ้าเราเลื่อยเพลินนะมันจะไปกิน เหล็กตัวเฟรมข้างในนะครับได้นะครับ โอเคพอทำมาถึงสักพักหนึ่งแล้วนะครับเราก็ต้องมาตรวจสอบก่อนนะว่า มันกินไปลองตรวจสอบดูนะครับโอ้โห ใกล้ได้แล้วนะครับใกล้ได้แล้วเป็นร่องเลยเมื่อใกล้ได้แล้วครับเราก็ใช้เครื่องมือตัวนี้อีกตัวนึงนะครับ เป็นเหล็กขนาด15 มิลที่ผมผ่าไว้นะครับเพื่อที่ว่าเอาใบเลื่อยใส่เข้าไปนะครับ ไม่ให้มัน เกินเนื้ออลูมิเนียมนะครับลองดูนะครับนี่นะครับผมแหย่ไปปุ๊บนี่นะครับแหย่ไปปุ๊บ มันก็จะกินอยู่แค่ใบเลื่อยที่เราต้องการให้มันโผล่ออกมานะครับ มันก็จะไม่กินไปมากกว่านี้นะครับเนี่ยนะครับ มันก็จะไม่กินไปเพราะว่าตัวเหล็กตัวนี้มันประคองไว้ไม่ให้มันไปกินเนื้อเหล็กนะครับให้มันกินแต่เนื้ออลูมิเนียมนะครับเราก็จะประคองไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการใส่ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเหล็กตัวนี้จะไปแตะกับอลูมิเนียมแล้วเราถึงมาเช็คดูอีกทีว่า มันโอเคไหมอลูมิเนียมขาดแล้วหรือยังนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราลองไปจัดการเลื่อยถ้าเราเลื่อยอย่างนี้นะครับเราไม่ต้องกลัวโดนเหล็กแน่นอนนะครับเพราะว่าเราได้บังคับไว้แล้วว่าไม่ให้ใบเลื่อยมันเกินความหนาของปีเนียมนะครับยังไงมันก็ไม่โดนทีนี้เราก็เอาสัก 50 ครั้งนะครับ ชักลงชักขึ้น 50 ครั้งนะครับ สมมุติว่าได้อีกแล้วนะครับเราก็กลับมาอีกรูนะครับรูนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลื่อยไปนะครับ 50 ครั้งเช่นกันนะครับ เช็คดูเรื่อยๆนะครับ ว่าร่องที่เราเลื่อยไปอ่ะ มันถึง ระดับหรือยังอลูมิเนียมมันขาดหรือยังนะครับ ถ้าเกิดเราไม่เช็คนะครับตรงนี้ มันไปกินเนื้อเหล็ก มันจะเกิดอันตรายนะครับแต่ในเคสนี้ของผมนะครับมันไม่มีทางกินเนื้อเหล็กแน่นอนเพราะผมบังคับไปเรื่อยไว้ ไม่ให้มันเกินนะครับ โอเคเมื่อเราคิดว่ามันใกล้เคียงแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการเคาะเอาเหล็กอลูมิเนียมตัวที่เราเลื่อยไว้เนี่ยออกนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ ใช้ปากกาบีบแล้วก็หมุนออกนะครับโอเคนี่นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ สกัดนะครับ ตอกตรงที่เรา เลื่อยไว้นะครับออก เดี๋ยวเลยอลูมิเนียมมันแข็งนะครับแต่ค่อนข้างจะ เปราะบางนะครับ เดี๋ยวเราเลื่อยอีกหน่อยตอนนี้นะครับเราต้องค่อยๆ สะกิดออกนะครับต้องค่อยๆออก ถ้าเกิดว่ามัน เรามองดูแล้วมันยังหนาอยู่นะครับ เราก็ต้องค่อยๆ เอาเลื่อยนะครับค่อยๆแทง อันนี้ผมเล็งดูนะครับมันก็ยังหนาอยู่นะ ยังเหลือประมาณสักมิลนึงนะครับโอเค เดี๋ยวเราค่อยๆแทงต่ออีกหน่อยดีกว่านะครับ เราก็ต้องค่อยๆ ค่อยๆ เอาออกนะครับแล้วเราก็เนี่ยนะครับ ค่อยๆเซาะ เซาะเซาะเซาะ จนให้มันถึงเหล็กนะครับ ฟังเสียงเหล็กกับเสียงอลูมิเนียมให้ออกนะครับ ถ้า เนี่ยเวลาใบเลื่อยสัมผัสกับเหล็กมันจะดังอีกแบบหนึ่ง เวลาใบเลื่อยมันกินอลูมิเนียมมันจะดังอีกแบบหนึ่งตรงนี้เราต้องจำให้ดีนะครับ พอมันถึงปุ๊บเราต้องหยุดนะครับ แล้วเราก็ใช้นะครับ ค่อยๆตอกนะครับ โอเค ขั้นตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับลองดูนะครับนี่ เราได้กัดทะลุละเป็นช่องว่างแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปเอาขึ้นแท่นปากกาบีบเพื่อให้มันแคบลง แล้วเราก็ทำการบิดออก นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการบิดออก มันก็จะเริ่มขยับแล้วนะครับ เราก็ค่อยๆบีบออกนะครับ หลักอานมันก็จะยุบ เข้ากันนะครับ แล้วก็ทำการบิดออก ครับ ระวังอย่าให้โดนเฟรมนะครับ ระวังอย่าให้โดนเฟรม โอเค เห็นไหมขยับแล้วครับ เราก็ค่อยๆบีบไปเรื่อยๆนะครับ ขยับแล้วครับ โอเคครับผม ก็ออกเรียบร้อย นี่นะครับผลงาน ผ่ามาเป็นร่องอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พอเราบีบเข้าไปมันก็จะ ไม่แน่นนะครับ ครับสำหรับคลิป วิธีการเอาหลักอานที่แสนจะยากมากเลยนะครับ ทั้งรูที่เล็กกว่า แล้วก็คับแน่นมากนะครับ อันนี้นะครับ ที่ผมทำเนี่ย ไม่มีรอยใบมีดเลยนะครับ อาจจะมีแบบนิดๆนะครับ เวลาที่มันผมตอกไม่ออก ผมก็ต้องพยายามต้องแทงให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ ให้มันบางที่สุด มันอาจจะไปโดนเหล็กเฉี่ยวบ้าง ก็ มีนิดหน่อยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเอาไว้แค่นี้นะครับ กับเทคนิควิธีการเอาหลักอานที่ติดออกนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ โอเค